แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งเขาอยากจะทำความเข้าใจอยากจะสัมผัสกับวิถีเกษตรกรรมโดยเฉพาะการทำนาให้ลึกกว่านั้นไปเข้าร่วมกิจกรรมดำนาสร้างสรรค์ปั้นฝันเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะงานนี้มีนักศึกษาจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นไปเป็นโค้ชพาน้องๆเด็กประถมวัยค่ะไปร่วมดำนาพร้อมกับกระตุ้นพัฒนาการคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภไปติดตามเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แม้จะยังสงสัยและไม่เข้าใจวิธีการดำนา แต่การได้ลงไปสัมผัสกับต้นกล้าและดินโคลน ในแปลงนาทดลองที่อุทยานเทคโนโลยีเกษตร คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในกิจกรรมดำนาสร้างสรรค์ปั้นเกษตรกรรุ่นใหม่ ก็สร้างทั้งรอยยิ้มและความสนุกสนานให้กับนักเรียนชั้นประถมวัยเกือบเกือบสามร้อยคน อย่างเด็กๆกลุ่มนี้เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสองจากโรงเรียนหัวเคี้ยววิทยาลัย และเป็นปีแรกที่เด็กๆจากรั้วโรงเรียนนอกสังกัดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ ทำให้เด็กๆที่มาวันนี้ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก
เล่นโคค่ะ
ไปเล่นโคลนเหรอ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แล้วแล้วหนูได้ทำอะไรอีกบ้าง
<coughs>
คะได้ทำอะไร อันนี้น้องอะไรเอ่ย
น้องเมียนค่ะ
อ่าน้องมิ้นได้ทำอะไรคะ
และเล่นโคลนค่ะ
หรอแล้วได้มีการปลูกข้าวไหมคะ
มีค่ะ
หรอ แล้วหนูชอบไหมคะ ปลูกข้าว
เรียนรู้การปลูกข้าว
หรอ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
หรอ แล้วหนูได้เรียนรู้ยังไงบ้าง การปลูกข้าวทำยังไง
ปักครับ
ปักแบบไหน ปัก teacher สอนอะไร
teacher สอนดำนา
ทำอะไรอีกคะ
และและเกี่ยวข้าว
มีเกี่ยวข้าวได้วยเหรอ โอ้แล้วแล้วหนูเลอะเลยเหรอ
ใช่
สนุกไหม
สนุก
การเรียนรู้การดำนาแม้ผู้จัดจะไม่ได้คาดหวังว่าเด็กๆทุกคนจะรักในการทำการเกษตร แต่อย่างน้อยๆพวกเขาได้รู้จักดินโคลน รู้จักต้นกล้า ที่สำคัญการได้ทดลองนำต้นกล้าลงปักดำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเด็กบางคน ซึ่งทำให้เด็กได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดต่างๆ ซึ่งผู้บริหารโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้ความสำคัญที่จะให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมที่ได้สัมผัสและเรียนรู้รากเหง้าของวิถีไทย ไปพร้อมๆกับการพัฒนาทักษะสำคัญในการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับวัย
อนุบาลเนี่ยเราเน้นเรื่องของความพร้อมทางร่างกายสังคมสติปัญญาอารมณ์ด้วยในสี่ทักษะเนี่ยก็บูรณาการลงไปในนี้ด้วยครับ รวมไปถึงเรื่องของการปลูกฝังเรื่องของ อี เอฟ นะเรื่องของการสมองเนี่ยก็เอาเข้ามาด้วยใช่ไหมครับจะเห็นว่าเวลาที่เด็กเนี่ยเขาจับก้าแล้วก็จะลงต้องลงไปในปักดำในพื้นนาซึ่งเป็นพื้นนาที่มันเป็นยังไงครับมันมันไม่เหมือนพื้นเรียบอย่างนี้ใช่ไหมครับมันโคลงเคลงเด็กก็ต้องฝึกการทรงตัวใช่ไหมครับฝึกการทรงตัวเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อสายตาที่ต้องปักหมุดลงไปสั่งการลงไปว่าแม่นยำตรงไหนแล้วทำให้ต้นข้าวตั้งตรงได้ ครับพวกนี้ก็จะถูกหล่อหลอมไปด้วยในขณะที่ทำกิจกรรมนี้ครับ
ได้เรียนรู้รากเหง้าเพราะว่าบางทีเด็กสมัยนี้เขาจะไม่รู้ว่าข้าวออกมาจากหม้อหุงข้าวได้ยังไงบางคนเขา เขาไม่เห็นวิธีการบางคนเข้าใจว่าข้าวมันอยู่ที่ถังอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นวิธีการปลูกวันนี้เด็กๆได้มาเรียนรู้วิธีการปลูกแล้วก็เห็นวัฒนธรรมไทยวิถีไทยว่าวิธีการปลูกข้าวเป็นอย่างนี้แล้วเด็กๆก็สนุกสนาน
กิจกรรมดำนาเป็นเพียงหนึ่งในกิจกรรมของคณะเกษตรศาสตร์ที่เป้าหมายหลักอยากจะให้นักศึกษาได้เรียนรู้มากกว่าการเป็นเกษตรกรซึ่งในยุคนี้ต้องเรียนรู้ทั้งทักษะการผลิตทักษะการเป็นผู้ประกอบการการคิดสร้างสรรค์รวมทั้งการถ่ายทอดความรู้ซึ่งล้วนเป็นทักษะที่สำคัญในการทำงานและการใช้ชีวิตในอนาคต
ณ เวลานี้เนี่ยเราไม่ได้มองเฉพาะในเรื่องของการผลิตอย่างเดียว เด็กๆ นักศึกษาเองจะต้องมีทักษะของการเป็นผู้ประกอบการ เช่น การจัดอีเวนต์อย่างเงี้ยนะคะต้องเตรียมการอะไรบ้างเป็นทักษะของการบริหารจัดการ เพราะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งทีนี้ถ้ามีแต่นักศึกษาเองเนี่ยนะคะเขาก็แค่ทำงานด้วยกันเฉยๆก็ทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามีกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็น่าจะมีผู้ร่วมมา เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าขยายไปในการเชิญนักเรียนชั้นอนุบาลนะคะของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ปีนี้ก็มีจากของอนุบาลจากโรงเรียนหัวเคี้ยวนะคะซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำจะทำให้ พี่ๆเขาได้ดูแลน้องๆ
กิจกรรมดำนาสร้างสรรค์ปั้นฝันเกษตรกรยุคใหม่ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สามที่คณะเกษตรศาสตร์ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาได้ทดลองฝึกประสบการณ์เพื่อบูรณาการความรู้หลักด้านการเกษตรสอดแทรกหลักวิชาชีพอื่นๆ ให้การเป็นเกษตรกรยุคใหม่มีความพร้อมรับมือกับความท้าทายทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการขาดแคลนแรงงานแต่กลับสวนทางต่อความต้องการของอาหารที่เพิ่มขึ้น กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ Thai PBS รายงาน
ถ้าพูดถึงเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อน